ความแสบของเขาพอกันอ่ะทุกคนนุกปายอ่ะ <laughs> คือแบบแกงตากล้อง แกงน้องตอง แกงเก่งจับขังไว้ในห้องมั่งขังในห้องน้ำมั่งอะไรอย่างเงี้ย แกงหน้าจอไงเพราะเขาตามทุกที่ไง ใดๆแล้วก็แสบพอกันจ้าแต่พูดถึงว่าปายไม่มาก็เหมือนมา เขาติดปากกันไงทุกคนแบบพอ ไม่รู้มีใครรู้สึกเหมือนบุ๋มไหมบุ๋มมีความรู้สึกว่าเขาอะเหมือนแบบถ้าวันไหนที่เขาไปคนเดียวอะ เขาไปตรงไหนเขาเหมือนนึกถึงกันอะด้วยความที่เขาทุกคนอย่าลืมนะ คนเดินทางกินนอนอยู่ด้วยกันมา 4-5 ปีนะ ไม่ได้หมายถึงแบบนั้นนะเขาอยู่ แทบจะ24 ชั่วโมงเหมือนที่นุกพูดอะ มันจะไม่ติดปากได้ไงนึกออกปะ มันจะแบบไม่นี่ได้ไงมันจะไม่แบบไปตรงไหนจะไม่นึกถึงเพื่อนได้ไงอะ เนาะมันก็ต้องมีอะบุ๋มว่า คือเห็นไหมขนาดนี้คือยังมีชื่อปายติดตัวไปตลอด ปายก็เหมือนกันไม่ใช่เป็นแต่นุกนะเขาเป็นแบบนี้กันตลอดเลย วันไหนที่ไม่มีไปตรงไหนก็แล้วแต่ไปคนเดียวอ่ะจะต้องมีชื่ออีกคนไปด้วย มันติดอยู่ตรงเนี้ย ติดอยู่ที่ปากเนี่ย จะติดไปด้วยตลอด ตัวไม่ติดไปแต่ มันติดอยู่ที่ปาก <laughs> เออ นั่นแหละ คือแบบเขาจะเป็นอย่างเงี้ย นุกปายอ่ะ ปายก็เหมือนกันพูดอะไรก็นุกอย่างนั้น นุกอย่างนี้ นุกก็เหมือนกัน แต่ ที่จะเยอะสุดคือนุก ชื่อปายจะติดปากติดตัวไปตลอดอ้าวติดตัว ติดปากไปตลอดนี่แหละ ความแสบของน้องวันนี้ คอนน้องไงทุกคน คนเดียววันนี้ คอนเดียว
ใส่เสื้อรัดๆมาสไตล์ 90 เลยนะทุกคน อันนี้คอยถามแน่เนี่ยขันฝนตกเคียงไหนเฮา ฮะ มันจะได้เล่นได้หมดเลยจังไหนฮะ อันนี้เนี่ยซุ่ม FC เห็นไหน แม่งที่บอกว่าไอ้เต๋าตากฝนเสียติมันนี่ ก็สวัสดีนะครับทุกคนครับ มันยัง เสียงยังไม่มานะนอนรถเมื่อกี้ ตอนกลางคืนไม่นอน <laughs> นอนตอนเช้า นุกมากับฝน ดีนะไปไปมาไปไปมาฝนเทลงมาเทลงมาเลย เตาเพลงหนึ่งพอเนาะ เดี๋ยวที่เหลือพี่คุยก่อน เนาะซึ่งหนึ่งเพลงพอดีทุกคนด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันเย็นนี้แน่นอนนะฮะ <laughs> นะครับก็ถือซะว่ามากับ ความชุ่มฉ่ำ แล้วกันนะฮะ มากับความชุ่มฉ่ำแล้วกันนะครับเล่นคอนเสิร์ตให้มันถ้าฝนตกก็ชุ่มฉ่ำเย็นๆเล่นคอนเสิร์ตฟังเพลงสบายๆนั่งชิลๆนะฮะสถานที่ก็บรรยากาศดีครับ นะฮะ ดีมากเนาะเห็นตั้งแต่เขาถ่ายโดรนแล้ว เขาถ่ายโดรน ถ่าย ไม่ใช่ถ่ายโดรนคนละอย่างกับถ่ายนานแหมคนจังหวัดไหนเนี่ย ฮะคนอีสานหรือเปล่าเนี่ย ผมเป็นคนในเมืองพูดไทยอย่างเดียว เอาเจอกันนะครับพี่ๆ FC ทุกคนนะครับเจอกันค่ำคืนนี้แน่นอนจริงๆกะว่าจะไม่กลับไปโรงแรมว่าจะอาบน้ำอยู่นี่แล้วก็ขึ้นเล่นเลยอันนี้พูดจริงนะ เขาบอกว่ามีแต่ห้องน้ำอัน เขาบอกว่ามีแต่ห้องน้ำเอาไว้เข้าเอาไว้ฉี่เอาไว้อะไรเงี้ย เขาอยู่นี่เพราะนี่หรือไง โอ้เต็นเนาะ FC เขาจอบเพิ่งหำมันแล้วเนาะ FC มาจอบเพิ่งหำมันแล้วไอ้เอ้ย บ่เสียหรอก มีแต่ซุ่มสดๆทั้งนั้น เอาเจอกันแน่นอนครับค่ำคืนนี้ครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวนะ ขอเดินไปดูก่อน
ตกใจตกใจ เดี๋ยวนุกนะครับจะพาไปดูห้องน้ำก่อนนะฮะพาทุกคนไปดูห้องน้ำนะครับ ว่า จะเข้าไปได้หรือไม่ได้เดี๋ยวผมต้องคอยเช็คเซ็นเซอร์ก่อนนะครับเนี่ย อันตรายมากนะฮะ เดี๋ยวต้องดู ต้องคอยเซ็นเซอร์ตลอดค้างไปก่อนนะฮะว่า จะมีอะไรโป๊หรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะสักครู่สักครู่นะครับสักครู่ ว่านุกจะอาบน้ำได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเขาดูก่อนว่าเขาจะอาบน้ำไหวไหมนะฮะนี่คือเป็นการแบบ เข้าไปดูยันบริเวณห้องน้ำเลยนะขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะเดี๋ยวเผื่อมีอะไรหลุดไปนะครับ อาบไม่อาบฮะอ่ะ ผ่าหน้าจอเข้าไปอยู่ในห้องน้ำกับนุกหน่อยตอง โอกาสเดียวที่คุณจะเข้าห้องน้ำกับบอสผมได้นะฮะ เข้าได้ไหม เบิ้งอย่าครับอย่าเดี๋ยวผมปิดเสียงก่อนเนาะเดี๋ยวอะไรหลุดนะฮะ ขออนุญาตปิดเสียงก่อนฮะ <laughs> เดี๋ยวอะไรหลุดไปแล้วฮะเรียบร้อยครับเรียบร้อยฮะโดนขังแล้วฮะ ต้อง
ปิดไฟด้วย
เดี๋ยวมีอะไรหลุดไหมไม่มีเนาะ
ก็ปิดไฟผมด้วย
ปิดไฟด้วย ออกได้ไหมได้ ตกใจนึกว่าจะมีอะไรหลุดไป ผมต้องปิดเสียงก่อนนะครับ อ่ะรอลุ้นนะครับว่าเขาจะอาบไม่อาบ โดนขัง ตอนนี้เราโดนขังตลอดนะครับช่วงนี้